สวัสดีครับเปเป้ละลายพันธุ์นะครับวันนี้ผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับกับการถ่ายทำรีวิวน้ำหอมนะครับแล้วก็วันนี้ครับผมก็ proudly present นะครับกับน้ำหอมจากดีไซเนอร์แบรนด์แบรนด์นี้ครับซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์ที่สั่งสมประสบการณ์มาอย่างยาวนานนะครับกับแบรนด์นี้เลยครับ Chanel ครับไม่มีใครไม่รู้จัก Chanel แน่นอน Chanel เองครับก็คร่ำหวอดนะครับอยู่กับในวงการแฟชั่นมาอย่างยาวนานครับสั่งสมประสบการณ์มาเรื่อยๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นห้องผ้าเสื้อผ้า cosmetic และสำหรับในไลน์น้ำหอมของ Chanel เองครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ตราตรึงอยู่ในหัวใจของสายหอมหลายๆท่านนะครับมาอย่างยาวนาน และสำหรับวันนี้เองครับผมก็จะหยิบเอาน้ำหอมตัวหนึ่งของผู้ชายครับกับบ้านนี้ครับของ Chanel และก็ถือว่าเป็นน้ำหอมซึ่งถือว่าเป็นรากฐานของความหอมของน้ำหอมลายนี้ของ Chanel และก็สร้างกลิ่นที่เป็นอมตะนะครับแล้วก็เป็น signature ให้กับน้ำหอมในลายนี้ของเขาเองนั่นก็คือเจ้า Chanel Allure Homme ขวดนี้นี่เองครับ สำหรับ Allure Homme ตัวนี้ครับออกวางขายครั้งแรกในแบรนด์ของ Chanel เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับและก็ถือว่าเป็นการวางรากฐานของความหอมในแบบฉบับของ Chanel ครับให้กับกลิ่นนี้ในลายของ Allure Homme ของเขานะครับได้อย่างลงตัวครับกับฝีมือการปรุงแต่งของ Perfumer คู่บุญบารมีของ Chanel เขานั่นก็คือ Jacques Polge นั่นเองครับ และก็ต้องยอมรับเลยครับว่า Jacques Polge นะครับได้สร้างผลงานดีเด่นเอาไว้ให้กับเนื้อกลิ่นซึ่งเป็นแนวลักษณะของกลิ่นเนี้ยครับให้กับ Allure Homme นะครับได้อย่างลงตัวมากและก็ถ่ายทอดพันธุกรรมต่างๆออกมาไม่ว่าจะเป็นตัว Allure Homme Sport นะครับ Allure Homme Sport Eau Extreme นะครับหรือจะมาเป็นในตัว Allure Homme Edition Bronze ซึ่งเป็นตัวที่ผมชอบมากๆในลายนี้ของ Chanel นะครับ ท้ายที่สุดแล้วครับไม่ว่าจะมีตัว flanker ที่ทำออกมาได้ดีมากน้อยแค่ไหนใครจะชอบตัวไหนมากกว่าตัวไหนก็ตามครับยังไงซะก็ต้องยกความดีความชอบให้กับเจ้า Allure Homme ตัวนี้ครับซึ่งถือว่าเป็นรากฐานครับเป็นจุดกำเนิดของน้ำหอมในลายของ Allure Homme ให้กับ Chanel เลยทีเดียว กลิ่นของ Allure Homme นะครับให้ความรู้สึกที่แบบว่า มันดูแบบสดชื่นนะครับดู fresh ติดแนวแบบ elegant นะครับให้ความรู้สึกหรูหราครับหอมกลิ่นมะนาวคือผมรู้สึกแบบเป็นกลิ่นมะนาวแบบเหมือนลูกอมฮอนนะครับลูกอมฮอนมะนาวรสน้ำผึ้งนะครับซึ่งให้ความรู้สึกแบบหวานสดชื่นแล้วก็มีความเย็นๆแบบเย็นๆเยือกๆแบบบอกไม่ถูกอะแล้วมันก็ให้ความรู้สึกที่แบบว่าดูแบบว่าดูมีอะไรครับในเนื้อกลิ่น มีออกแนวแบบครีมครีมนะครับ ออกแนวแบบว่าให้ความรู้สึกแบบหนังๆหน่อยๆ เป็นหนังที่แบบว่าไม่ได้เข้ม แล้วก็เป็นหนังที่บางๆ ให้ความหรูๆ เคลือบทำให้กลิ่นเนี่ยครับ เป็นแนว citrus ที่ดูมีมิติ และก็ดูแบบมีเสน่ห์ติดหรูนะครับ เอาเป็นว่ามันคือน้ำหอมในไลน์ที่แบบว่าให้ความสดชื่น แฝงไปด้วยความหรูๆในเนื้อกลิ่น แล้วก็ให้ความรู้สึกแบบว่าเออไม่ได้แบบว่าสดชื่นอย่างเดียวนะ แต่เพิ่มมิติเข้ามาให้คุณดูแบบมีบุคลิกที่ดีขึ้นนะครับ แล้วผมก็มองว่า Allure Homme นะครับ เป็นการ blend กลิ่นนะครับ ออกมาดูดีมากๆเลยครับ ไม่ได้แบบว่าสักแต่ว่าจะสดชื่นอย่างเดียว แต่ก็ให้เสน่ห์ต่างๆในเนื้อกลิ่นที่ดูแบบว่าทำให้ผู้ใช้ครับดูมีอะไรมากขึ้น ผมจะขออนุญาต close up ให้ดูใกล้ๆนะครับ กับลักษณะดีไซน์ต่างๆของแพ็กเกจของขวดของ Chanel ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าขวดของเขาจะมีลักษณะเป็นขวดแก้วใสครับ เป็นทรงสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมครับ ในลายนี้ของ Chanel น้ำหอมผู้ชายนะครับ ก็จะเป็นขวดเหลี่ยมๆแบบนี้ทุกตัวเลยนะครับ อ่า จะเห็นว่าขวดก็จะมีความใสนะครับ โชว์ให้เห็น texture ต่างๆ สีสันของน้ำหอมที่อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ความหรูหราครับ เป็นการออกแบบดีไซน์ขวดแบบ simply the best อะไรอย่างเงี้ยครับ คือไม่ต้องมีอะไรมากครับ เป็น minimal design ก็ว่าได้ครับ คือไม่ต้องมามีลวดลายอะไรต่างๆให้เยอะแยะ ก็ดูดีขึ้นมาได้นะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีลักษณะของรุ่นของเขานะครับ สกรีนไว้ที่บริเวณขวดครับ Allure Homme นะครับ ประมาณนี้ที่ฝาของเขาครับก็จะมีความหรูๆหน่อยครับ เป็นการสื่อความหมายให้รู้ว่าเออน้ำหอมตัวเนี้ยถึงแม้จะเป็นแนวสดชื่นแต่ก็มีความหรูหรานะจ๊ะอะไรเงี้ยครับ ฝา Chanel นะครับ มีโลโก้ของ ซี ซี หรือ Coco Chanel นะครับ แปะเอาไว้เป็น symbol <laughs> เป็นสัญลักษณ์ของ Chanel เขานะครับ เขาจะมีแบบคล้ายๆกับเป็นเงินๆนะครับ ล้อมรอบบริเวณที่เป็นฝาของเขาไว้ แล้วก็มีแบรนด์ของเขาครับ Chanel พ่นทรายครับ เป็นตัวหนังสือเขียนเอาไว้แบบนี้ ให้ดูใกล้ๆ ไม่แน่ใจว่ากล้องมันจะโฟกัสหรือเปล่า อ่า น่าจะเห็นละ ประมาณนี้ครับกับงานดีไซน์ และเมื่อเราเปิดฝาออกมาครับ หรือแคปของเขาออกมานะครับ เราก็จะเห็นลักษณะของสเปรย์ของเขาครับ หัวสเปรย์ก็เป็นสีออกแบบไม่เงินซะทีเดียวออกแบบจะทองก็ไม่ทอง จะครีมก็ไม่ครีมอะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้ รูสเปรย์ของเขาเป็นสีขาวนะครับ แบบนี้ครับ ขวดนี้ที่ได้มาครับเป็นแบบ tester นะครับ ผมได้มาจากสหายหอมท่านหนึ่ง เอามาให้ผมหยิบยืมนะครับ มารีวิวให้กับทุกคนได้ชมกันอีกแล้ว เมื่อมันเป็นแบบ tester เนี่ย ขวดของ Chanel เขาเนี่ยครับ เขาก็จะมีการเขียนนะครับ ประเภทของน้ำหอมเอาไว้ครับ Eau de Toilette แล้วก็บอกแนวกลิ่นนะครับ ของเขาเอาไว้ครับ ว่าเป็นน้ำหอมแนวกลิ่นแบบที่ให้โทนแบบไหน เขาก็จะเขียนเอาไว้ให้เราดูนะครับ อืม และแน่นอนครับว่าด้วยความที่เขาเป็นตัวชูโรงครับให้กับความหอมในตระกูลนี้ของ Allure Homme นะครับผมก็เลยมองว่ามันน่าจะเป็นกลิ่นที่เข้าถึงได้ง่ายครับแล้วก็น่าที่จะพอเชื่อมโยงกลิ่นนะครับให้คุณรู้สึกดีๆกับมันได้แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกไปถึงน้ำหอมตัวนั้นตัวนี้ที่ตามกันออกมาแล้วก็มีเนื้อกลิ่นที่มีโทนไปในลักษณะของ Allure Homme ตัวนี้ครับซึ่งถือว่าเป็นตัวตั้งต้นนะครับให้กับ Chanel เขาแล้วก็เป็นกลิ่นที่ถือว่า มันยอดนิยมนะครับใครๆก็ชอบกลิ่นโทนๆเนี้ยแต่ว่าสำหรับตัว Allure Homme นะครับมันจะแฝงเอาความหรูหราเอาไว้ในเนื้อกลิ่นอย่างที่ผมบอกไปอาจจะมีกลิ่นของ tonka bean นะครับมีแฝงด้วย leather หรือเครื่องหนังนะครับซึ่งให้กลิ่นมันดูมีมิติออกแนวแบบ woody ด้วยครับแล้วมันก็ดูแบบว่าเออไม่ได้แบบว่ามา citrus สดชื่นธรรมดาธรรมดาแต่แฝงเอาไว้ซึ่งความมั่นคงแล้วก็ความเป็นความภูมิฐานนะครับคือถ้าเกิดคุณใช้น้ำหอมตัวนี้ของ Allure Homme นะครับคุณก็จะดูแบบว่านอกจากจะดูแบบหอมแล้วเนี่ยแต่คุณยังดูมีความภูมิฐานดูมีความน่าเชื่อถือได้ความไว้วางใจจากคนรอบข้างนะครับ ในความหมายของเปเป้ละลายพันธุ์ก็คือว่าถ้าเกิดวันนั้นนะครับคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะใช้น้ำหอมสักตัวหนึ่งที่มันให้กลิ่นที่สดชื่นนะครับกลิ่นสะอาดสะอาดหอมหอมเป็นกลิ่นที่ดูแบบรีแลกซ์แต่ในขณะเดียวกันคุณก็อยากจะเพิ่มเสน่ห์เพิ่มความเป็นแบบว่าบุคลิกที่ดูแบบมีความแบบเป็นภูมิฐานนะครับให้มากขึ้นมากกว่าน้ำหอมที่คุณใช้แบบทั่วๆไปเช่นแบบว่าเป็นแนวสดชื่นธรรมดาธรรมดาอย่างเงี้ยครับแต่ตัวนี้ครับมันจะเพิ่มกิมมิคเพิ่มมิติในเนื้อกลิ่นที่ดูแบบว่ามีความหนักๆแต่ก็ไม่ได้หนักเกินไปครับแค่เพิ่มมิติให้มันดูแบบว่ามีความเป็น woody มีกลิ่นที่แบบดูแบบว่าสำอางสำอางเป็นเครื่องหนังหน่อยๆอย่างเงี้ยครับมันจะให้ความรู้สึกแบบว่ามันกลัวๆเข้าไปแล้วมันให้ความรู้สึกดีครับแล้วมันก็ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเออคุณได้ใช้น้ำหอมสักตัวหนึ่งที่เรียกความเชื่อมั่นได้ดีกว่าน้ำหอมสดชื่นทั่วๆไปเพราะมันแฝงเอาความมีอะไรมีมิติมีความหรูๆเข้ามาในเนื้อกลิ่นและอย่างที่ผมบอกเลยครับกลิ่นเนี้ยครับของ Allure Homme เนี่ยมันสามารถที่จะเรียกความมั่นใจครับเพราะว่ากลิ่นของเขามันทำให้คุณดูภูมิฐานใช่ไหมถ้าเกิดว่าคุณทำงานที่บอกว่าต้องพบกับลูกค้าบ่อยๆนะครับไปเจอลูกค้าบ้างหรือว่าเกิดคุณนะครับต้องไป present งานให้กับบริษัทต่างๆที่เป็นลูกค้าคุณนะครับคุณก็อาจที่จะต้องแบบว่าเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองใช่ปะแล้วก็อาจจะต้องเลือกน้ำหอมสักกลิ่นหนึ่งที่แบบว่าให้ความรู้สึกแบบเมื่อใช้แล้วเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเราสะกดจิตคนรอบข้างได้เนี่ยคือผมไม่แน่ใจว่ามันจะไปกับบุคลิกของแต่ละคนได้มากน้อยแค่ไหนคือผมก็มองว่าสำหรับ Allure Homme นะครับน่าที่จะมาเสริมสร้างบุคลิกแบบนั้นนะครับให้กับคุณได้อย่างน้อยๆครับมันก็สร้างความมั่นใจให้กับตัวคุณเองครับว่าเออคุณมีกลิ่นที่มันดูแบบว่าเป็นมิตรนะครับคือเข้ากับคนง่ายคือมันหอมมันสดชื่นแต่มันก็ยังแฝงเอาความแบบหรูหรา และถ้าเราจะมาพูดกันถึง performance ต่างๆ ที่ Allure Homme Eau de Toilette ตัวนี้ทำได้ ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นน้ำหอมประเภท Eau de Toilette ที่ไม่ขี้เหร่เลยทีเดียวนะครับ เป็นน้ำหอมที่ให้ performance ในเรื่องของการกระจายตัวนะครับ และก็ longevity หรือว่าความติดทนนานนะครับทำได้ดีเลยทีเดียว กลิ่นของเขาเนี่ยครับฟุ้งกระจายได้ดีบนผิวของผมนะ อันนี้ผมจะพยายามครับ based on ผิวของผมเองนะครับ ยังไงก็เกิดใครสนใจเนี่ยไปลองกลิ่นของเขาดูไปลอง test ที่ผิวดู แต่สำหรับลักษณะการใช้ของผมเองนะครับ ผมก็จะฉีดบริเวณหน้าอกนะครับ บริเวณอกของผมนะครับ ประมาณ สอง สเปรย์นะครับ แล้วก็ข้างลำตัวทั้งสองข้าง ท้ายทอยนะครับ ไล่ไปกลางหลัง แล้วก็รอบคอ ประมาณนี้ครับ ประมาณ หกถึงแปด สเปรย์ เมื่อผมใช้นะครับผมพบว่าการกระจายตัวต่างๆเนี่ยมันทำได้ดีมากๆนะครับจะช่วง สองถึงสาม ชั่วโมงแรกหรืออะไรก็แล้วแต่การทิ้งกลิ่นการกระจายกลิ่น มันทำได้ดีที่จะสามารถที่จะเรียกคำชมหรือว่าเรียกคำทักทายจากคนรอบข้างได้ไม่ยากเย็น และสำหรับความติดทนนานหรือ longevity เนี่ยก็ทำได้ดีไม่แย่ครับ ประมาณ หก ชั่วโมง เจ็ด ชั่วโมงก็ทำได้ดีสำหรับผิวผมนะ <laughs> ก็พยายามจะเน้นย้ำว่าสำหรับผิวผมยังไงก็เกิดคุณชื่นชอบน้ำหอมแนวสดชื่นที่ดูดีและมีอะไร แฝงมิติของความหรูหราและก็ความภูมิฐานไว้ในเนื้อกลิ่นนะครับ ผมมองว่า Chanel Allure Homme Eau de Toilette ตัวนี้ครับ น่าจะอยู่ในใจของคุณได้ไม่ยากเย็น และก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่น่าสนใจ และน่าที่จะต้องมีเอาไว้นะครับ เพื่อสร้างบุคลิกที่ดีของคุณให้กับเรื่องของกลิ่นต่างๆ กลิ่นกายที่หอมสะอาดหรูหราภูมิฐาน และก็หล่อ อย่างไรก็ดีนะครับ ผมก็ขอฝากน้ำหอมตัวนี้ของ Allure Homme Eau de Toilette นะครับ เอาไว้ในอ้อมใจของสหายหอมหลายๆคนด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบแล้วก็อยากจะลองกลิ่นก็แนะนำครับให้เดิน walk in เข้าไปที่เคาน์เตอร์ของ Chanel เลยครับ แล้วก็ไปลองพิสูจน์กลิ่นดูครับ ลองไปสเปรย์ดูที่ผิว ผมเชื่อว่าเขาไม่หวงของครับ ยังไงก็ลองให้ บี เอ ครับ ลองพ่นสเปรย์ดูที่ผิวของเราครับ แล้วก็จะได้รู้ขึ้นไปว่า Chanel ตัวนี้ครับ มันทำผลลัพธ์ที่ดียังไงบ้างกับผิวของคุณ และคุณจะชื่นชอบมันหรือเปล่า แล้วก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาพบเจอกับช่องนี้ของเปเป้ละลายพันธุ์กับรีวิวน้ำหอมตัวนี้นะครับผมก็ขอฝากกดติดตามผลงานนะครับกด subscribe ให้กับช่องของเปเป้ละลายพันธุ์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับแล้วก็ฝากเข้าไปดูรีวิวตัวเก่าๆที่ผมทำเอาไว้เยอะแยะมากมายเลยครับเข้าไปดูย้อนหลังกันได้ก็วันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me.